ญค่ะ
มาเยี่ยมบ้านพี่ตุ้มมาค่ะตายแล้วดิฉันต้องผ่านเกณฑ์อะไรอีก
ค่ะ ต้องทำอะไรดีคะ คุณอยากทำอะไรทำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อาลุ อาลูกกิ้งค่ะ
อาลูกกิ้งค่ะนั่งเลยค่ะ
พี่ต้องสอนหนูก่อนค่ะทำไงคะ อย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ค่ะ เอาเข่าวางบนนี้ค่ะ
นี่นะคะ
เออแล้วก็จับอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
จับอย่างนี้เลยค่ะ จับอย่างนี้แล้วไถไปเลยค่ะ
อืม
ไถ ไถเลยค่ะ ไถไปให้สุดค่ะ เออ มันก็จะกระเด้งกลับ เออ ไถไปเลยค่ะ ไถ เอาไถมา เอาไถมา เอากี่รอบดีคะ
อ๋อหนูรู้แล้วมัน
<laughs>
เริ่มจะหนุกสนาน
เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออเนี่ย
ว่าหนูจะ พี่ตุ้มให้หนูเท่าไหร่ถึงจะผ่านเกณฑ์
เราจะได้ลดพุงเลยค่ะ
กระดาษผ่านเกณฑ์เท่าไหร่คะ
<laughs> 20 ที
หน
หนึ่ง
ึ่ง
<laughs>
สอง
อ้าวสี
สี่่
อ้าวห้า
ห้า
อ้าวหก <laughs> เจ็ด
ทำไมมันเหมือนมันสุดน่ะมันเหมือนมันถอยลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไม่เรามือเราต้องดันไปสิ
ไม่ใช่ค่ะเหมือนไอ้เนี่ยค่ะมันไม่กลับมาหาหนูเนี่ย
ฮะ กลับกดแรงๆกดไปมันจะเด้งกลับมา
เนี่ยค่ะมันไม่ฝึกกลับมา
อ๋อ มาเออ
อ๋อ
แล้วปล่อยมันก็จะกลับ พอสุดมือแล้วก็ปล่อยไปมันก็เด้งกลับไหม
กลับค่ะ
เออนั่นแหละ
อ๋อ
เออ ต้องรู้หลักมันไหม โอเค
สู้ค่ะ
<laughs> เห็นไหมเครื่องอุปกรณ์ฉันเยอะค่ะ
ใครจะมาเยี่ยมบ้านพี่ตุ้มต้องซ้อมมานะคะ
<laughs>
ใส่ชุดมาเลยค่ะ
เย
เฮ้
เก่งมาก
หนูมีเป้าหมาย
โอเค เราจะลดพุงกันนะคะ
สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ผ่านไหมคะพี่ตุ้ม
ผ่านค่ะ
เย
ได้ค่ะ
้
โอเค พร้อมไว้
แล้วสีนี้มันก็จะเปื่อย
เพราะพุงเรายื่นมากเลย
ง่ายสิ พี่ตุ้มบอกใส่ชุดจักรยานแล้วพุงออก
เนี่ยเห็นไหมมันสวยมากนะคะ เนี่ย
เราต้องให้เรา
เห็นไหม สนุกไหม
สนุกค่ะ
โอเค ไป
โอเคไปขอบคุณนะคะผ่านเกณฑ์แล้วค่ะ
bye bye ค่ะ bye bye
บ๊ายบาย
ย